สวัสดีครับมาพบกับทีมงานซุปเปอร์นิงสายจวดอีกเทื่อหนึงครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาเสี่ยออกแล้วก็ ยายน้อยยายเดียนโบด เนาะ
ครับ
ขี่พวกใหญ่ไปหากามปูช่วงนี้กามปูหลายใหญ่มันบ่
ครับ
ไปหาโจปูกามปูกันอยู่ทงครับพี่น้องไปตามไปเบิ่งนำกันครับตอนนี้อยู่เทิงรถมอเตอร์ไซค์ ยายน้อยหน้า หน้าหน้าบดพี่น้อง เอา เอา ขอไก่ละมางออกสิฮะ ว่าเป็นแปดๆนะแม่ นายปอเนาะ เออจะไปน้ำปอกัน เออเอาน้ำไปละนี่หน้าบวชพี่น้องมันก็โอ้
อัน
หาของนั่นมาละของไปใช้ปูไหม
ของหน้าไม่ใช่เดียด
ไปเอาไปไปเฮียนถ่ายเฮียนไม่เดียนบด ถ่ายหน้าไม่เดียนเด้อ โอ้บรรยากาศแม่นเขาหน้าบอกบดก็บ่ได้กินคือกันวะเนาะ
มีแต่หญ้าครับ
มีแต่หญ้านั่นล่ะเนาะ หน้าไฟหวังก็สิแปรไตกันเลยเนาะ นี่ขนาดฝนตกมาน้ำเต็มอยู่เลยยังหลายอยู่ จอดที่หน้ามีเดียนมีเดียนแล้วนอนหน้า หลายยังคงเห็นหน้าเราก็เนาะ หน้าซื้อมือกับปานเฮียนเลยพี่น้อง นั่นนั่นเฮียนไม่โอ้เฮียนมีเดียนหลังนั้น เนาะ
แม่นครับ
เฮียนมีเดียนหลังนั้น มาเฮ็ดหน้าอยู่เฮียนกันเลย มึงถุงมึงคา ไปหาไปกวนกูหาป้องกู เดี๋ยวถ่ายไม่หน่อยก่อน ไป หาก้อนพม่าเนาะ
กูย่านอันกูตอดมือเอาถุงมาใส่เลย
เอาบ่คือบ่คือบ่เอาของมานำ
ของบด
บ่
กัน
บ่มี
เอา
บ่ได้เอามา
แม่คือจะห่วยแห้ง
ผิง
เดี๋ยวถามแม่มึงทางไหนมีผู้ อยู่ทางไหนล่ะมีอันน้อย เออเราไปหวังจะมีน้ำเนาะ
นกเลย
ต้องหาบ่หาลองหาถาซึ่งคือเราจังสับตัวประมาณมานี่มันพอดีวะ แม่นแล้ว น้ำนี่บ่ขาดจักเที่ยวะ จนเข้าดอกสอดอกแล้ว ปาดบ่ได้เกี่ยวดอกน้อยๆนะช่วงนั้นเนาะ หน้าบอกออกบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้องเอ้ยแดงคือคือมีแต่ปืนคือหญ้าไหล สิได้เกี่ยวแต่หน้าพญาหวังกับน้ำเพิ่นบ่ขาด หน้าพญาหม่องก็คือกันแดงก็คือกันเลย หาเบิ่งมาเบิ่งดูพี่มาหาเบิ่งน้ำเมียมึงออกมา พี่พี่ ไปอยู่น้ำไปอยู่น้ำเมียไปเอาบดบดนะพี่บด มาเบิ่งกันให้เห็นพ่องูแล้วก็จกให้แม่มึงจกเบิ่งนี่ อันนี้บ่ได้แล้วบ่ ถุงมาใส่
เอา
นั่นเห็นบ่ผู้หาเป็น
ไม่เรียนจังหาปูดี
เห็นบ่โอ้ได้กลับไปกินเริ่มออก สุดยอดเลยเห็นบ่ออกเลย
พม่าจังหาปูเก่ง
เอาละใส่ถุงใส่ถุงบด มีกำต่างหากป้ากำกับนี่
เอา
เบิ่งทำไม
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
นี่สิ นั่นนี่ล่ะ
แค่บักคัก
โอ้มันมันสิไต่ขึ้นมาสิติ ออกจากห้องมาสิ
หน่อยหาบ่เป็นอีพม่าจังหาปูเก่ง
นี่
ตาถ่ายพม่า
แม่น้อยก็ออกกับแม่พากันมาหาปู่พี่น้อง
เออโอ้ยกูยอมยังลองจับมึงสิตอน
จ้าออกมาหาปู่กับแม่น้อย กระโบดอีกข้างหนึ่ง
ต้องยาง
มันมีหูติมันบ่
ปอจังหาปูดีว่ะ
เดี๋ยวมันจะพี่น้อง น้ำ มันสิ
ลงน้ำน้ำ
เห็นเฮามันก็สิบ่ย่างลงน้ำบ่หือ อืม เห็นไป
เอ้ยนั่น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  ไปแล้วท่าน
วิตาดีแต่ว่า บ่เอาหวีมาส่วนมันเนาะ
เรียก
เบิ่งเบิ่งให้แม่น้อยหาละ
กระโบดหาบ่เป็น
มันบ่เป็นแล้ว นี่ก็หาบ่เป็นคือกันเลย หลานมัน มันตัวมันเว้าเห็นพ่อตัวบ่บดเอา
หาเป็นบ่ มือได้ได้แตกออก
มันบอกขึ้นมามันไตอยู่พวกอยู่มางอเขาเลย
อืม มันกินเขาเหรอ
อืมเป็นจังซี่นะ แม่นบ่บ่
หาเป็นบ่บ่ ตะกี้มาตอดกินเขาไม่หน่อยไม่หน่อยเอาอันยาที่แม่นไปเนาะ
ย่างไปเบิ่งเนี่ย หาซอยแม่ นั่นทันบ่ล่ะ
ไปน้ำเลิกกับแม่
โอ้บ่ทันอีหลีว่ะ เอาคือเดียวเห็นว่ะ
มันก็ค่อยออกมามันบ่ทัน
คอยเอามาจากหูมันบ่
เนียน ฮะ หนีลองเบิ่งหาบ่เป็น
พม่าเก่งขนาดที่พม่า
เฮ้ยพม่าหาปูดีเว้ย
<laughs> เป็นบ้านฟ้าบ้านเขากันถ่ายหาถ่ายได้ปะนะ อันมามันลุยเลยแล้ว มาอยู่เพิ่นบอกไปหาถ่าเรื่อยๆสิไปทักเขาเดี๋ยวนะ เออว่าให้ไม่น้อยย่างไปแล้วไปเลยไปหาสิหาถ่าเขาเดี๋ยวพะนะ เอาคือเดี๋ยวเห็นว่าคือลงไว้เถอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง นี่ออกได้แล้วออกเอาปาดกล้ามบักใหญ่เลยพี่
อุ้ย
สุดยอดเลยว่ะ
กินมื้อแรง
ผมกล้ามบักใหญ่เลย
สองตัว แล้วเราจับตัวสี
นี่ สิมาแต่น้ำน้ำนี่แหละพี่
ใจมากแล้ว
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวว่าเห็นแล้วตัวเห็นแล้ว
ไปแล้ว
ว่าท่านเถอะ
นี่จะได้ตัว
มันตัวเนาะออกเนาะมันตัวมันตัวเอาได้โต แต่ยักเศร้าตัวออกได้อิ่มแล้วแรงได้ออกหัวดีๆนะพวกเนาะ กล้ามก็ใหญ่ได้เดี๋ยว เจ้า นั่นนั่นไม่น้อยดีเลยสุดกล้ามบางไงได้โบดมาโดดโบดนี่กล้ามบางไงดีแต่ว่า
เต็มมื้อนี้ละ
อ๋อ นี่คือเร็วแต่ว่า กล้ามบางไงเลยนี่มีแต่กล้าม
ดี ก้มหามัน
ตาย ตกน้ำแล้วท่านท่านพอดีครับ เอาไปเอาแม่ขึ้นมามาตัวบางไงเลยกล้ามไหม
เอาไปเอา
โอ้โหประกาศครับ โอ้ เฮ้ย นี่เดี๋ยวแต่กล้ามนั้นไม่น้อยแต่กล้ามบางไงเลย ปูเถอะนี่แต่นี่แต่ปูเถอะ เฮ้ยกับพอดีแล้วอาบน้ำแล้ว ที่เดียวเห็นว่ะ
ปูสิเต็มแล้ว
มันใส่ออกมาจ้ะ
โอ้
มันมัดตอนไหนกล้วยวะ
ใช่ละ
แม่แม่ ไอ้คุณ
โอ้แม่ตัดยางกล้วยดิงานบ่อืดช่วงนี้
เนาะ
เขาตัดใส่ก็ได้
คือว่าหาล่ะเด็กน้อยคู่นี่
เอาเอาหาเนี่ยหาเนี่ย หาหาที่หาซอยแม่นี่ลูก มานี่ที่ถือให้โอ๊ตมา เออไป นี่ถือให้หามันก็ออก บ่ทันบ่ทันบ่
เอามาเอามา
บ่ทันตาบ่ทันนี่แต่ว่าคือทันบ่
โอ้ย
แม่นอีกแล้ว แม่นพี่น้องได้อีกแล้วครับมีแต่กำนี่ไงเลยครับพี่น้องมีแต่ปูเทิกทั้งนั้นครับล้วนๆเอ้ย
หมดแล้ว
แต่มีหน่อยบ่ได้มาบ่ได้กินเด้อเสียออก
ไปอาบห้องน้ำเจ้า
เจ้า นั่นได้อีกแล้ว นี่หาเก่งแต่ว่า หาดึกมา ป้ามีแต่ปากกามาไง
กามันเตะ
เออมีแต่ปากกามาไงเลยนะบอล เอ้ย
โอ้ยมันเหี่ยวเลย
พี่น้อง เฮ้ย บ่ทันได้พม่ามาเด้อที่มีสิหนีก่อนพม่ากินกับแม่น้อยเจ้าสองคนเลย
นี่อยู่ด้วยเนาะ
นี่กันสิหาเห็นสิต้องมีล่ะ
ปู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 ออกมาออกมา
ตัวนี้
ท่านบ่ท่านบ่ท่านบ่
ทันทันทัน
โอ้ท่านนี่ขึ้นเร็วเดี๋ยวป้าตัว ป้าพี่น้องมึงเลยครับผูไหมครับนี่แต่ตัวใหญ่กำนี่พี่น้อง
เตรียมถุงแล้วพี่น้อง
นี่จะประกาศไม่ไงเลยครับช่วงนี้
ตัวอะไรกู จับกล้องให้
ปูเทิกล้วนเลยครับ ไปย่างย่างไปเบิ้งซอยแม่น้อย
ถุงญี่ปุ่นก็มีปะ
พาแม่น้อยถูกกันแท่หน้าเอาขึ้น
แบบถุงญี่ปุ่นน้ำผู้ดี พุ่น ภาษาไงพุ่น
หาบ่เป็น
นี่กำนี่เลยวะ นี่ยอดเลยวะ
หา
นี่คือยอดคือนี่คือตีนี่เห็นมีกระปูกัน ตาเห็นนุ่งบ่นี่ บ่แม่นดอกเนาะ คือตีแห้งเลยวะ อุ้ยตาย เดี๋ยวว่าท่าน โอ้ ได้บ่ เดี๋ยวบ่
ได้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 
นั่นได้แล้ว แม่นพี่น้องมีแต่ตัวกำอย่างงี้
ว่าได้
มึงรู้นี่นี่นี่มึง ผี
ละเอาตัวนี้นี่นี่ละปูแม่ปูแม่นี่ปูแม่นี่ปูแม่
เอาโลดนั่น
ปูเทึกหน่อยเอาไปเลย ไปครัวไปลาบใช่กันตลาดไป อันนั้นให้แม่น้อยลาบซื้อกินเด้อ
ไปพม่ามาหาเนาะ
โอ้ย
พม่าหาปูเก่ง
บด
อืมไปยัง
ไปเลยสร้างหัวมันสร้างหัวมันไปน้ำมาเต็มแล้ว บักลาจับให้ซอยแม่นี่แม่ผู้หาบักลาพูด นี่ ไอ้มีหน่อยท่านบ่ละน้อย ท่านวะ ท่านอยู่ป้าดมีหน่อยตกกันแค่หน้าสามเทียน มาตะกนมันหนีเฮา ไป คุณไม่หน่อยพ่ออีกแล้วเดี๋ยว เอาละเอามา
หากูตื่น
เก็บใส่เก็บใส่จับใส่ก็ดูจับใส่เร็ว จับใส่จับใส่ เออนั่นละเอาจับใส่จับจับตัวมันจับตัวจะไปจับกล้ามเด้อ จับตัวมันจับตัวมัน
ออกเลย
เออจับตัวมันเออเอาเร็ว ต้มไปดีต้มไปดี มันจะออกมันจะออกสูงเอาไปไป อือ
แม่ซ่อนใส่กันรถนี่
เออ
เอาถุงไปป่ามา ไปป่าเล่นมือก้อนเหรอ
นี่ผี
อะไร
มามามาไม่น้อยเอาอีกนะเห็นป่ะได้อีกแล้วแม่ไม่ได้ตัวหน้าไปแล้ว
ใช่ละสัว
ท่านบ่ล่ะ
บ่บ่
มีเห็นว่าท่านซ้ำน้ำเลิกพี่น้อง มันผู้ลามมันลามเลิกครับว่าท่าน
เอาเอาคุณไง
เออนั่นดีแล้ว
เอาหลายอยู่ว่ามันบ่ทัน
หลายหลายสร้างโอ้ได้อ้อมอ้อมอ้อมสางานนี่นี่ก็พอแล้วนี่
กูวิ่งเดี๋ยวบัดนี้ห่างเลย กู อ่อนจงคักไร เนี่ย
มันก็หาเย็นบ่
เนี่ยอะไร
โอ้
แล้วว่ามันแล้วว่ามันได้ได้ปลาเลยห้อง นู่นนู่นนี่
นี่แหละครับมองมาหาปลาพี่น้องหาปลาหาปลาปลาหากบ
และ
หน้าหน้าเสียออก หน้าหน้าจ้าออกเสียออกแดงจึ้งครึ่งเลยครับแดงจึ้งบ่ได้เกี่ยวแท้แน่นอนแม่น้อยว่า หญ้าหลายบ่เป็นตะคือครับพี่น้อง
ข้างพี่ก็หนังหกบ่
ลุงแม็ก
ไปเฮาไปเบิ่งทางพุ่นเลย
มาตัดไหนเด้อ
ไปเบิ่งน้ำไม่น้อยไปเฮานำคนไป
ลุงแม็กเลย
ก่อนอื่นก็ถ่ายบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าแล้วก็พี่น้องเด้อพูดดิขมิ้นมากเลยที่มันเป็นผัวบ่อน มันไปบุ้งบ่อน
น้อง
ไปไปย้ำคนแม่ไป ถ่ายบรรยากาศกันเนาะ
ตั้งก่อนดิ
เออเฮา อ้อมไปนี่ละขึ้นไปพูดเลย พูดแล้วอ้อมขึ้นไปพูดคือเขาพูดแล้วเนาะ
เอารถเข้าเหรอ
ฟังทางนี้มีน้ำบ่รถก็พูดแล้วขึ้นไปหารถพูดแล้ว
โอ้ อัน มี ว่าวะ
เอาป่าพวกเจ้าเลยหรือไม่เลี้ยงตินี่ ป่าพวกเจ้าไม่เลี้ยงติ
อัน เอาเขาต้องสิเอามาลง
ติ โอ้ยมือหนึงว่าจะไปซื้อไปไปไปถามแล้วให้ยายสายไปเบิ่งว่ามันบ่ได้ป่านะพวกเจ้า บ่มีป่ะนะ มีแต่อ่างเปล่าป่ะนะ
เพิ่นมาถามเสียงว่ามื้อนั้นกับลุงบอกเพิ่นได้ว่าสิขายเบิดของสิขายแสนสองได้ว่าต่อรองเล่าทำไมพะนะผู้ลุงมา ก็สิขายหลายปานใดพะนะสิขายแสนสอง
จักโต จักโต
ต่อรองก็ให้แสนห้าไปเลยเพิ่นซั่นเพิ่นว่า
ควายจักตัวงัวจักตัว
ว่ามีอยู่อัน ว่าน้อยดอกเก้าแปดเก้าตัว
โอ้
ได้จักตัวแล้วล่ะปูกับพงน่ะ
โอ้ได้หลายเด้อดิ
หลายตัวอยู่
หลายตัวได้หลายตัวมีแตะกล้ามไม่ใหญ่แม่
มองได้เป็นคันแท้เป็นเปียนมันเห็นง่ายตัวน้อย เป็นแดงๆแค่มันหก
ถ้านี่มันหกอยู่
มันตัวตาย ท่านได้ตาย
นกที่ใส่นกนกติดดิ
นี่นี่นี่ท่านได้ตาย
พดเอาไปเข้าไปล่ะ โอ้นกเอา
นี่ว่าแล้ว
เอาสุดท้ายนี่ฝากคลิปนี่ล่ะมา
สวัสดีครับกดใจกดแชร์กดหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมาหยัง
ครับ
เจ็บปวด
เจ็บปูครับ
เก็บปูหาเป็นบ่
หามาเป็นครับ
ผู้ใดผู้หาให้
นี่หน่อยครับ
แม่น้อยแม่น้อยแม่เสียออกพี่น้องหรือว่าแม่เจ้าออกพูนคือมีกิมหาคือเก่าเอาสุดท้ายนี่ครับว่ามีอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ไปเฮาเอาไปครัวกินเนาะ
ครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับแปดใจเสื้อจูครับน้อง
สวัสดีครับ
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 โอเคครับ